ก็สงสารพี่น้องอยู่แนวชายแดนนะครับ ที่ยังลำบากอยู่ด้วยความหวาดระแวงนะครับไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุอีกเมื่อไหร่ ผมก็ขอเรียนเตือนว่าอย่าประมาทนะครับมานึกย้อนแล้ว ชาวบ้านทั่วไป ก็เป็นห่วงพี่น้องแนวชายแดนแต่ยังมีคนไม่สำนึก ใช้ชีวิตหรูหราฟุ้งเฟ้อ กินเหล้าเมายาส่งเสียงดังจนเกิดเหตุ ต้องสูญเสีย ผมใช้คำว่า วีรบุรุษสงคราม น้องพลทหารนะครับ ไปอีกคนหนึ่ง โอ้ท่านแย่จริงๆนะ บ้านเมืองยามหน้าสิ่วหน้าขวานอย่างนี้ยังมีหน้ามานั่งแดกเหล้าตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน นะครับ แย่แย่มากๆครับใช้คำว่าแย่มากๆคนก็มองว่าอ้าวน้องทหารคนนี้ถ้าเปรียบเทียบคุณไปดูหนังแลมโบ้ นะครับเขาไปรบมาอะไรมา เสร็จจากการรบเขาก็กลับมาแบบชาวบ้านคนหนึ่งพอเข้าไปในเมืองก็ได้รับการดูถูกดูแคลน มันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ท่านลองไปดูหนังเรื่องแลมโบ้ครับแล้วก็ไปนึกถึงไอ้น้องพลทหารคนนี้นะครับน่าสงสาร เขาไม่น่าจะต้องมาจบชีวิตแบบนี้เลย เพราะไอ้เวรนี่แหละกินเหล้าแล้วไปเมาแล้วแขวะเขา เขาเตือนก็ไม่เชื่อ นะครับ ท่านไม่น่าไปใช้ชีวิตอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่น่าไปใช้ชีวิตแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าของบ้าน ถ้าคุณมีคุณธรรมคุณต้องมาพูดความจริง ไม่ใช่คุณเห็นแก่คนอยู่คือไอ้คนเจ็บเนี่ยเป็นลูกบ้านท่านและไอ้น้องทหารคนนี้มันเป็นคนที่อื่น น้องเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแก้ตัวที่มาชี้แจงได้แต่กล้องวงจรปิดที่ออกมาเพิ่มเติมเรื่อยๆเพิ่มเติมเรื่อยๆน้องเขาไม่ได้คลุ้มคลั่งหรือเครียดอะไรเลยนะ น้องเขายังแต่งชุดลำลองออกไปซื้อของที่ร้านค้า นะครับออกไปซื้อของที่ร้านค้าปกติ ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกับชาวบ้าน นะครับ น้องทหารคนนั้น ร้านค้ายังลดราคาให้อีกนะครับชาวบ้านแถวนั้นก็ยังเอาเสบียงไปส่งให้กับทหารที่ไปตั้งชุดคุ้มครองอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ไอ้นี่เนี่ยเขามาเตือนตั้งแต่ 2 ทุ่มแล้วเขาต้องเงียบเพื่อจะฟังเสียงโดรนมันบิน ต้องเงียบฟังความเคลื่อนไหวไอ้เวรนี่เสือกเปิดเพลงดังลั่นเลยนะครับ เปิดเพลงดังลั่นเลย กินเหล้าเมาฉลองพ่อแม่มันเสียชีวิตเปล่าก็ไม่ นะครับ เขารอจนเที่ยงคืนปกติเนี่ยถ้ามันบอกว่าได้รับอนุญาตให้เปิดเพลงได้ ใบอนุญาตก็จะขาดตรงเที่ยงคืนพอเที่ยงคืนแล้วมันยังไม่เลิกเนี่ย ฟิวมันก็ขาดแล้วครับ โอ้แย่จริงๆคุณเป็นแนวหลังที่แย่จริงผมก็ว่าอย่างนี้นะครับเห็นข่าวบอกว่าคุณเนี่ยมีมารดาเป็นชาวเขมร นะครับคุณอาจจะเกลียดทหารไทยอยู่ ในใจนะครับ ก็ขอให้คุณสละสัญชาติไทยแล้วไปอยู่กัมพูชาซะเถอะ และต่อไปน้องๆทหาร ไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับรายงานผู้บังคับบัญชาใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกจับกุมเลยครับจับกุมดำเนินคดีเลยนะครับหรือไม่งั้นก็โทรแจ้งไป191ให้ตำรวจมาจัดการนะครับกับพวกขี้เมาเนี่ยนะครับต้องเจอตำรวจนะครับ แต่ถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆนะ มันทนไม่ไหวจริงๆนะไอ้น้องเอ้ยอย่าไปใช้ข้าวหลาม ลูก หนึ่งเสียงมันดัง สองเนี่ย มันก็จะรุนแรงเกินนะครับ หนูเอาหนังสติ๊กนะลูกหนังสติ๊กถวายหัวน็อตเข้าไปในวงนะครับ พึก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 ปลิวไปเนี่ยครับ หนังสติ๊กพอแล้วลูกนะ ถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆหนังสติ๊กลูกนะ แล้วถ้ามันมีข้าวหลามนะมันไม่รู้ว่าใคร ยิงมาจากตรงไหนเดี๋ยวมันก็ ยิงขึ้นฟ้าป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็แจ้งตำรวจตำรวจก็ไปจับมันหนึ่งมี อาวุธข้าวหลามไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะมันก็เข้าคุกไปอีกนะครับต่อไปข้าวหลามลูกถ้าทนไม่ไหวจริงๆเนี่ยอย่าไปใช้ข้าวหลามยาวของทางราชการนะ ให้ใช้หนังสติ๊กเถอะลูกนะหนังสติ๊ก ผมก็เคยครับ ผมก็เคย ผมไปกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ลำตะคองเขาใหญ่อะฮะ ไปกางเต็นท์ลานกางเต็นท์ลำตะคองเขาใหญ่อะโอ้โหมีนักการเมืองมาจากทางภาคตะวันออกก็เมา เจ้าหน้าที่อุทยานเขาบอกว่า4 ทุ่มห้ามใช้เสียงมันก็ไม่ฟังเสียงดังโวยวายโวยวายนะครับ ผมเลยเอาหนังสติ๊กใส่เป็น ลูกเดียวนะเงียบเลยครับ ลูกเดียวเงียบเลยนะฮะแต่ไม่โดนตัวมันแล้วครับ ยิงผ่าไปกลางวงนั่นแหละครับ มันก็ไม่รู้ว่าใครยิงเพราะเต็นท์รอบตัวมันหมดนะครับสมัยนั้นผมยังนอนเต็นท์อยู่นะครับเวลาไปลานกลางเต็นท์ลำตะคองผมต้องมีหนังสติ๊กไปด้วยไว้ไปขู่ลิงครับไม่มีลูกกระสุนแล้วครับแต่ผมก็ทนไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็เลยเก็บลูกหินแถวนั้นนะ ปักเข้าไปนะครับ และหลังจากนั้นมันก็โวยวายใหญ่ว่าใครยิงใส่มันใครยิงใส่มันนะครับมันโวยวายใหญ่เจ้าหน้าที่เขาเลยมาอุ้มลงไปเลยนะครับเชิญลงเลยนะฮะเชิญลงไปเลย เจ้าหน้าที่ที่ เป็นหัวหน้าลานกลางเต็นท์ลำตะคองอ่ะ มัน ไอคนเก่านะครับไม่ใช่คนปัจจุบันไอ้นั่นมัน มันก็ขี้เมาอยู่ด้วยแล้วมันเกลียดขี้เมาครับมาเนี่ยนะครับ โอ้ยผมมีของหนักกว่านั้นครับแต่ว่าด้วยความเมตตานะครับก็แค่หนังสติ๊กเตือนไปนะครับหนังสติ๊กเตือนไปแล้วหนังสติ๊กเนี่ยมันตำรวจไปตรวจพิสูจน์ไม่ได้นะครับว่าหลุดมาจากหนังสติ๊กคู่ไหนนะครับ ถ้าเป็นกระสุนข้าวหลามเนี่ยตำรวจยังไปตรวจได้ว่ามาจากกระบอกไหน ปลอกกระสุนยังหล่นนะครับหนังสติ๊กเนี่ยโอ้ยใครก็มีครับลานกลางเต็นท์ลำตะคองถ้าปิดตรวจค้นกันทั้งหมดก็เจอหนังสติ๊กเป็น 20-30 คู่ฮะ เขาไว้ยืดขู่ลิงฮะ ก็ ใช่มันน่าจะรู้ตัวก็บอกตรงนี้เลยก็ได้นะครับท่านเป็นนายกเทศบาลนะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอ่ะนะ บอกเลยก็ได้ว่ากูยิงเองแหละ นะครับ มันคือกวนตีนโอ้โหใหญ่เหลือเกินเป็นนายกเทศบาลนะครับ ดีว่าไม่โดนอย่างอื่นดีว่าไม่โดนอย่างอื่นโดนแค่ลูกหนังสติ๊กนะกูเองแหละนะกูเองแหละนะครับเหตุเกิดมากี่ปีแล้วไม่รู้ประมาณ3 ปี 3-4 ปีแล้วนะ 3-4 ปีแล้วนะครับ มันอาจจะเป็น FC ผมก็ได้นั่งฟังอยู่ก็ <laughs> นะครับ โอ้มึงเมาแล้วกวนตีนโวยวายโวยวายโอ้โห คนจะนั่งสมาธิก็นั่งไม่ได้สมาธิแตกเลยนะฮะ4 ทุ่มเขาต้องหยุดแล้วถ้าไปลานกลางเต็นท์อุทยานเนี่ย4 ทุ่มต้องเงียบเสียงนะครับ เงียบเสียงนะฮะ เมื่อเช้าผมก็ ไปพบ ผู้ใหญ่มานะครับ2 ท่านนะครับ ก็ไปฟังเรื่องข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยฮะ อันนี้ครับไอ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตอนนี้มันประมาทไม่ได้เลยครับต้องตรึงกำลังต้องตรึงกำลังกันไว้อย่างนี้แหละครับเราก็ไม่ยอม เราจะไม่ยอมให้เขามารั้วหรือรั้วลวดหนาม หรือก็ต้องยิงกัน ไม่ยอมให้มาปลดธงชาติไทย ปลดก็ ปะทะกันนะครับ เรายอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็จะตรึงอย่างนี้นะครับ ถามว่าเขมรทำไมยังไม่กล้าเปิด เหมือนเที่ยวที่แล้วเพราะเขาบอบช้ำมากนะครับและเขารู้ว่าเราเอาจริง แล้วเขารู้ว่าเราเอาจริงนะครับก็ตรึงไปอย่างนี้แหละครับตรึงไปอย่างนี้นะครับตรึงกันไปอย่างนี้ ก็เลิกคบกันไปนะครับไปเจรจากันที่จะนัดหมายกันเนี่ย ผมว่ามันก็คุยไม่รู้เรื่อง เขมรมันก็กรอเทปเดิม นะครับว่าเป็นดินแดนของมัน ยึดแผนที่1 ต่อ 200,000ไปฟ้องศาลโลกไอ้อย่างนี้มันคุยกันไปก็ไม่รู้เรื่องแล้วครับแต่ก็ปล่อยเจ้าหน้าที่เขาคุยกันไปตามหน้าที่เขานะครับแล้วเราก็ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชาไปเลย ไม่ต้องไปคบค้ากันนะครับจะ10 ปี 18 ปีอะไรก็ว่ากันไปเลยตัดขาดกันไปยาวๆไปเลยนะครับแต่ระหว่างรัฐบาลไทยประชาชนคนไทยไม่ได้รังเกียจชาวกัมพูชาชาวลาวหรือชาวเมียนมาเลยนะครับประชาชนเราดีกันนะครับส่วนการจะวันอนาคตข้างหน้าแรงงานกัมพูชาจะสามารถทำงานในประเทศไทยได้หรือเปล่าก็แล้วแต่นโยบายรัฐบาลนะครับไอ้รัฐบาลไทยไม่ขัดข้องครับมีแต่รัฐบาลฮุนเซนเท่านั้นแหละครับ จะบีบบังคับพวกคุณไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศไม่ให้ไปทำงานนอกประเทศ บังคับให้อดตายในประเทศกัมพูชา คุณก็ต้องรวมตัวกันต่อต้าน นะครับต่อต้านเรียกร้อง หรือจะ กระทำอันหนึ่งอันใดซึ่งพวกคุณเป็นนักรบเขมรแดงเก่าอยู่แล้วมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะครับ จะปล่อยให้ฮุนเซนมันโกงบ้านโกงเมืองอย่างนี้ต่อไปได้อย่างไร ร่างกายฮุนเซนมันก็ แก่แล้วเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งเบาหวานความดัน นะครับ โรคไตโรคตับสารพัดถ้าฮุนเซนหมดฮุนเซนไปสักคนหนึ่งชาวกัมพูชาจะพบชีวิตที่ดีขึ้น ใครจะมาเป็นผู้ปกครองถ้าไม่ใช่ตระกูลฮุน ผมว่าก็คงพบชีวิตที่ดีขึ้น ผมอยากให้ ประเทศกัมพูชาเนี่ยปกครองด้วยระบอบกษัตริย์นะครับผมมองพระมหากษัตริย์ของกัมพูชาเป็นคนที่มีคุณธรรม เป็นคนที่มีคุณธรรมนะครับแต่ต้องกำจัดฮุนเซนให้มันหมดไปนะครับท่านรวมตัวกันตอนนี้ท่านไม่กล้าเพราะไม่กล้าใครจะเอากระดิ่งไปผูกคอแมว นะครับ ทหาร IBSQ ที่ ปกป้องฮุนเซนถ้าท่านตัดสินใจเพื่อประเทศชาติท่านนะ คนเราเกิดมามันก็ต้องตุยด้วยกันทุกคนนะครับ ท่านสามารถที่จะพกพาข้าวหลามและใกล้ชิดตัวฮุนเซนได้ท่านก็ตัดสินใจ ท่านตัดสินใจเด็ดขาดไปนะครับ หมดฮุนเซน การเมืองในกัมพูชาก็จะเปลี่ยนแปลงทันทีนะครับท่านลองพิจารณาดูครับบ้านเรานี่ มัน4 ปีเต็มที่4 ปีก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ครับและประชาชนคนไทยเนี่ยแข็งแรง ประชาชนคนไทยเนี่ยรวมตัวกันเหนียวแน่น นะครับรัฐบาลทำไม่ถูกไม่ต้อง คนไทยก็จะรวมตัวมาประท้วงเต็มบ้านเต็มเมืองหมดนะครับ รัฐบาลอยู่ไม่ได้ครับรัฐบาลอยู่ไม่ได้นะครับ แต่ว่ากัมพูชานี่น่าสงสารเขาพูดง่ายๆว่าปกครองด้วยระบอบเผด็จการ นะครับฮุนเซนครองอำนาจมา40 ปี 40 ปีนะครับเขาไม่มีทางแก้เลยมีแต่จนลงจนลงแย่ลงแย่ลงนะครับ นะฮะหมาฮุนเซนก็เสวยสุขผมก็ไม่รู้ว่าฮุนเซนเขาจะเอาเงินไปทำอะไรนักหนา กินไป10 ชาติก็ไม่หมดแล้ว นะครับ คนเนี่ยก็คือโลภ โลภเอาลูกต้องเป็นตำแหน่งนั้นลูกตำแหน่งนี้ไม่ปล่อยวางเลยนะครับเราก็แก่ๆกันแล้วนะท่านฮุนเซน เราก็แก่ๆกันแล้วนะครับอย่าไปโลภเลยเงินทองที่ท่านมีนะครับท่านลงไปเนี่ย ผมว่าท่านจะมีความสุขกว่านะครับท่านลงจากอำนาจนะครับนี่จะต้องเอาลูกเป็นนายกจะต้องเอาหลานเป็นนายกเอาลูกเป็นผบ.ทบ.เอาลูกโอ้ยชีวิตแม่งเครียดตลอดนะครับไม่รู้จักปล่อยวางนะครับตุยไปมันก็แค่นั้นนะครับตุยไปก็แค่นั้น โลภครับโลภ ผมว่าคนเรานี่มันโลภครับ เอาเงินที่เรามีกินเนี่ยนะครับที่ท่านมีเนี่ย ใช้ไป10 ชาติก็ยังไม่หมดเลยครับใช้ไป10 ชาติก็ยังไม่หมดเลยนะครับ มาเนี่ยสิ้นชีวิตไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ไปคนเดียว ไปคนเดียวไปตัวคนเดียวนะครับญาติพี่น้องลูกน้องบริวารทรัพย์สิน ไม่ได้เอาไปด้วยเหมือนท่านพุทธทาสภิกขุนะครับท่านพุทธทาสท่าน มรณภาพท่านก็เอาฟืนมาเผานะครับไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะครับ มันไม่มีใครหนีพ้นนะครับเกิดแก่เจ็บตายนะครับเราเกิดมาก็มาตัวคนเดียวนะครับพ่อแม่ดูแลถนอมอุ้มชูเรามานะครับเราสิ้นบุญไปเราก็ต้องไปคนเดียวครับ